ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
โตโยต้าใช้เขาไปชอบโตโยต้าก็กูชอบฟอร์ด ดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดแรนเตอร์แรปเตอร์
แล้วเราก็ขับแรปเตอร์เหมือนกันนะ โอ้ยได้ไวอ่ะจะพูดต่อสักหน่อย
เบอร์หกสิบครับ
เอาเร็วยิ้มสวยๆหน่อย
มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับ
จิกจิกจิกเออ แรก
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
เจอกันทุกวัน
เมื่อวานไม่ได้มาค่ะตอแหลมากเลยกูไม่ได้มาค่ะเจอกันทุกวันว่ะพี่
อ้าวก็เจอ
หยุดหยุดก่อนเสื้อดำกินฟรีนะคะ
เสื้อสีเดียวกันกับกินฟรี
แม่ผู้ชายหล่อมากเลยอ่ะ
เสื้อสีเดียวกันบอกสิบอกเสื้อสีเดียวกันกินฟรี
อ๋อ ฉันพูดเฉพาะผู้ชายจ้ะ ผู้หญิงไม่ต้องสาระแนดีกว่าไหม แล้วแต่ แล้วไงใครแคร์แล้วมันตัวแม่จะแคร์เพื่อกระเป๋าตังค์ใครหล่นครับ เห็นแก่เงิน มันดูกันไม่ยากหรอกน้องเสื้อดำเคยทานหรือยังหรอ ลองชิมดูก่อนค่ะ
พี่จะป้า พี่เขาแซวพี่เสื้อดำ
ฉันจะให้เฉพาะเสื้อดำทานสวัสดี สามพัน คนด้วยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ทำเป็นใส่โบสีลงสีเหลืองต้องสวัสดีวันจันทร์ด้วยไหม
โอเจ๊ให้มาจากนครปฐม
ถามจริง เอากูให้ใครไปวะ
ให้ฉันไงฉันไปที่หาที่นครปฐมอ่ะ
น้องเสื้อดำเดินมาเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเสื้อดำเดินมาเลยค่ะ เรื่องจริงค่ะ
อันนี้ก็ดำนะ
ว้ายสารแหน่ ไปแล้วอ่ะผู้ชายไปเลย
เนี่ยผู้ชายเหมือนกัน
เธอเธอเธอมาเอาไปให้แฟนเธอที คุยผู้ชายเอิ่นกูกูสวย เร็วเลย นางเสื้อเทาเร็วๆฉันไม่ ได้มือเลยค่ะ เย็ดแม่ เต็ม แม่เราบอกว่าแม่คุยกับพวกตอแหล อ๋อเวลาไว้ถ่ายรูปกันเนาะดีว่ะ ไปเอาแม็กดอกตัวนั้นมาอยู่ข้างๆตรงนี้สิ ตั้งตรงกลางเลย ตรงกลางตรงนั้นแหละเออ ใครอยากจะถ่ายครับยืนคู่กับตัวหยอกทองนี่ไป อะไรนะคะ เชิญเลยค่ะผู้ชาย
เดี๋ยวจะให้ลูกชายดู
แม่แม่เดี๋ยวแป๊บนึงหนูไหม หนุ่มโค้งหนูไหม
เจ๊แขกครับยิ้มหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงหนุ่มโค้งไหม
โอ๊ยแม่จะให้ลูกชายดู
ไม่ฟังกูก็เรื่องพวกมึงกันเถอะ บอกว่าหนุ่มโค้งไหมไม่ฟังกูกันมั้งเลยเนาะ อาเชิญเลยครับ อาเชิญเลยจ้ะ ผู้ชายจะลวนลาม ธรรมดาสวย เราไม่ได้ใจร้านใจง่าย
เจ๊
เธอเราเจอเธอที่องค์พระจริงเหมือนแต่เราจำโบได้
ก็เจ๊ให้หนูมานะหนูแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจในการขายของเลยอะ
เดี๋ยวพวกเรานึกเรานึกเรากำลังนึกอยู่แกขายอะไร
หนูขายไก่ตลาดข้างบ้านหนู
โอ้เธอไปหาเราที่งานองค์พระมันใช่ไหม
ตั้งใจ
ถ่ายรูปกับเรายางรอบเนี้ย
อยากถ่ายแบบใกล้ๆอ่ะไม่อยากถ่ายห่าง
ได้ข้างหน้าเลยใกล้ใกล้ใกล้ไม่ได้จริงเข้ามาไม่ได้มันติดฉันยังไม่เคยเดินออกไปไหนเลย
รออย่าเที่ยงคืนจะถ่ายใหม่
อะไรนะ
เดี๋ยวรอเที่ยงคืนถ่ายใหม่
ได้นะเที่ยงคืนเราประกบชิดติดกันเลยแหละ
บัตรคิวหมดแล้วเหรอ
แขกตามองค่ะ
นี่แหละถ่ายรูปคู่เลยนะ
เอากูเป็นกูพีดอีก
สวัสดีก่อนค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไลฟ์เหมือนกันค่ะดูหน้าอีนางคนนี้ไว้ค่ะ สารแหน่ สวัสดี สามพันห้าร้อย คนเขาสารแหน่ค่ะ
เจ๊มาตรงนี้จะตรงนี้หน่อย
ยืนเลยยืนตรงนี้ เดี๋ยวมันจะไหม้ไงไม่ออกไปออก
ได้ก่อนก็ได้
เชิญเลยครับ ได้ได้ถ้าเราบอกว่าได้ก็คือได้ถ้าเราบอกถ้าเราไม่บอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ ลองกล้อง
ไม่เอาเสื้อมาเหรอ
เพื่อไม่มีเลยเดี๋ยวรอรอบหน้า บอกกล้องสิ พี่คนใส่แว่นคะใครสวยกว่ากันคะ มาชมฉันจ้าฉันสวยกว่า
เจ๊ไปแล้วนะบ๊ายบาย ตั้งใจมาหาเนี่ย อ่ะอ่ะจัดไป
อยากบอกรักเธอทั้งใจ ทั้งใจ แต่ไม่กล้าจะพูดออกไป ใครพูดหรอวะ
ขอสามใบให้พี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงแหกตามองกำลังไม้จ้า
มีขนมบ้าบิ่นไหมครับ
อะไรนะคะ
ขนมบ้าบิ่น
มีแต่ถั่วดำน้ำกะทิกำลังข้นเลยค่ะ
ต้นวงนะครับต่อไปนี้บอก
ไม่ว่าดีอยากโดนด่า
ก็พ่อค้าแม่ค้าท่านใดยังไม่ได้ติดต่อจับจองรถผู้
ก็แล้วแต่นะแม่เนาะ
ติดต่อจับจองรถ
แล้วไงใครแคร์ เรามันตัวแม่จะแคร์เพื่อ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกณบริเวณสนามหน้าสำนักงานจังหวัดพิษณุโลกโดยถนนคนเดินและริมแม่น้ำน่าน
หนังมันทน สวัสดี สามพันหกร้อย คนด้วยก็ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน
งานต่อไปนะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้ากองคารวานก็จะไปพบกันที่
กาชาดจ้าจังหวัดพิษณุโลกจ้า
งานประจำปีปิดทองดอยพระพุทธบาท นะครับ สักการะพ่อปู่ขุนเปรมของดีวังทองปีหกหกและสามถึงสิบสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณบริเวณสนาม
เอากี่กล่องครับ
วัดพระพุทธบาทเขาสมอทอง
สองกล่องนะ กูตอแหลได้เลยถ้าเจอถ้าเจอผู้ชายอ่ะ
อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะ นี่ครับไปร่วมบุญร่วมกุศลสักการะ
แล้วแต่ แล้วไงใครแคร์
ไปนมัสการปิดทองรอยพระบาทสักการะพ่อปู่ขุนเปรม
เดี๋ยวก็เลิกกันปะ
ไปนะครับล้วงรางวัลนะครับลุ้นรางวัลใหญ่ ล้วงไหทองคำชิงโชคกันงานนี้ เลือกซื้อสินค้าราคาถูกสินค้าจากโรงงานเทศบาลไม่ดอกไม้ประดับไม้ผลเฟอร์นิเจอร์ของกินของใช้ นะครับของดีวังทองและ โหรสพใจบอลอาสนสนุกลุ้นใหญ่ และมโหสถใจบอลวงการผลค่ำคืนชมภาพยนตร์จอยักษ์ริเกขวัญใจแม่ยก และสัมผัสกับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตลุ้นค่ำคืนตลอดกาล
สวัสดี สี่พันคนด้วยจ้าตบมือ
ราคาประตูก็ ยี่สิบบาทเหมือนอย่างนี้นะครับยี่สิบบาทแล้วก็ฟรีคอนเสิร์ตด้วย
จบคนเดียว
ใครเป็นแฟนคลับของวงไหน